สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับแพรวาพาทำ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำการฉีดพ่นต้นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว เนื่องจากว่ามันเริ่มมีเพลี้ยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเปลือกไข่มาแช่น้ำไว้ทิ้งไว้สัก สิบ ถึงยี่สิบนาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาฉีดพ่นนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะเอา เปลือกไข่เนี่ยนะคะมา ละลายน้ำ แล้วก็จะมาฉีดพ่นที่ ต้นถั่วนะคะ เนื่องจากว่า ต้นถั่วเนี่ย กำลังออกผลนะคะ แล้วก็จะมีเพลี้ยเริ่มมีเพลี้ย มาไต่แล้วนะคะ เนี่ย เราก็จะ เอาเปลือกไข่มาฉีดไอ้พวกเพลี้ยเนี่ยมันจะมากับมดนะคะ เนี่ยมดตัวดำๆพวกเนี้ย เนี่ยใบเริ่มหงิกเริ่มงอ เฟือบเนี่ยพวกเพลี้ยมันมาแล้ว เดี๋ยวจะต้องจัดการเขาหน่อย ไล่เขาไปก่อน อย่างเงี้ยนะคะ
วิธีการก็คือเราจะนำเปลือกไข่ที่เราได้บดไว้นะคะ มาแช่ลงไปในน้ำนะคะ โดยปริมาณที่เราใช้ก็คือ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเปลือกไข่ที่เราบดเนี่ยนะคะ โรยบริเวณ รอบโคนต้นของ ถั่วฝักยาวนะคะ โดยโรยให้รอบเลยนะคะ ทั้ง ค้างที่ เราได้ปักไว้นะคะ เพราะว่าเวลามดมันขึ้นมันก็จะมาไต่ขึ้นมาตามค้างของถั่วฝักยาวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็โรยรอบไปหมดเลยนะคะ เป็นการให้ธาตุแคลเซียมแก่ ต้นถั่วไปในตัวนะคะ
เราก็จะทำอย่างนี้ทุกต้นนะคะ อ้อมไปอย่างนี้เลย แช่ไว้แล้วก็อย่าลืมคนนะคะ คนให้เปลือกไข่มันละลาย แล้วก็รอให้เขา ออกฤทธิ์ก่อนสักสองชั่วโมงเฮ้ย สักสิบยี่สิบนาที
หลังจากที่เราได้แช่เปลือกไข่ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับน้ำในปริมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เพื่อจะใช้ฉีดพ่นต้นถั่วฝักยาวนะคะ
พยายามฉีดให้ทั่วๆนะคะ ฉีดแม้กระทั่งค้างของมันเลยนะคะ เพราะว่ามดเวลามันไต่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันก็จะมา ตามค้างของ ถั่ว ของแตงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ฉีดมันไปหมดเลย อาทิตย์หนึ่งเราก็ทำอยู่ ครั้งเดียวนะคะ ฉีดใบนะคะ ฉีดใบด้านบนเขาด้วยนะคะใบด้านบนอย่างนี้ แล้วก็ฉีดใบด้านล่าง ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ไอ้เพลี้ยเนี่ยมันจะอยู่ ด้านล่างของใบเนี่ย นะคะ ฉีดมันเลย อันนี้เปลือกไข่ไม่ใช่ ยาฆ่าเพลี้ยนะคะ แต่เป็นการไล่ ไล่เพลี้ยไล่มดไม่ให้มันมา รบกวนพืชผักของเรานะคะ เวลาฉีดก็ฉีดอยู่เหนือลมนะคะ <coughs> อย่าให้มันปลิวมาใส่หน้าเรา เราก็จะได้มีผักปลอดสาร เคมีรับประทานเนี่ย เราก็พยายามฉีด ด้านล่างด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็โรยเปลือกไข่บดไว้แล้วนะคะ ป้องกันไม่ให้เขามาอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่ง เขาก็จะไม่มารบกวนพืชผักเรานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการฉีดพ่น เปลือกไข่ ให้กับถั่วเพื่อป้องกันเพลี้ย นะคะ เพื่อป้องกันเพลี้ยป้องกันมดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย